พระเจ้าสักกรินทรฤทธิ์ เจ้ามหาชีวิตองค์ที่ 12 แห่งราชอาณาจักรล้านช้างร่มขาวหลวงพระบาง พระเจ้าสักกรินทรฤทธิ์มีพระนามเดิมว่าเจ้าคำสุก เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 12 แห่งอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง เสด็จพระราชสมภพ ณ นครหลวงพระบาง เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2383 เป็นพระราชโอรสในพระเจ้ามหินเทพนิภาธร และพระนางคำมูล ครองราชย์ในปี พ.ศ. 2438 จนกระทั่งสวรรคตเมื่อ พ.ศ. 2447 ใน พ.ศ. 2431 พระมหากษัตริย์แห่งสยามได้แต่งตั้งพระองค์ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระเจ้ามหินเทพนิภาธร พระราชบิดาของพระองค์ ซึ่งเสด็จสวรรคต พระองค์ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งล้านช้างหลวงพระบาง เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2438 ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นพระประเทศราช นามว่าเจ้าสักกรินทรฤทธิ์ธำรง จำนง สุทธิธรรมสัตยา มหาประเทศาธิบดี ศรีสัตนาคณหุต วุฒิเกษตราธิฐาน ประชานุบาล มะลาวพงศ์ ดำรงนครหลวงพระบาง ราชธานี เจ้าผู้ครองนครหลวงพระบาง ต่อมาวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2439 พระองค์ถูกบีบบังคับจากฝรั่งเศสให้ยอมเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส พระเจ้าสักกรินทรฤทธิ์ร่ำเรียนที่หลวงพระบาง โดยจ้างครูมาสอนส่วนตัวตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ซึ่งคนลาวสมัยนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่ร่ำรวย พระองค์อภิเษกสมรสมีมเหสีเจ็ดพระองค์ รวมถึงพระมเหสีที่มีพระนามว่าทองศรี ซึ่งพระชนมายุน้อยที่สุดในบรรดามเหสี พระองค์จึงยกให้เจ้าศรีสว่างวงศ์ ภายหลังเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวงศ์ พระราชโอรส พระนางทองศรีจึงเปลี่ยนพระนามเป็นคำแพน พระองค์มีพระโอรส 10 พระองค์ พระธิดาสี่พระองค์ ในปี พ.ศ. 2417 พระองค์นำกองทัพหลวงของลาวตั้งทัพต่อต้านการรุกรานของกบฏฮ่อ ชาวจีนเรียกว่ากบฏไท่ผิง ภายหลังพระองค์จึงลี้ภัยมาที่กรุงเทพ หลังจากกองทัพฮ่อปล้นระดมหลวงพระบางเมื่อปี พ.ศ. 2430